เมื่อเทียบกับ สัตว์นานาชนิดในโลกนี้เนี่ย มนุษย์เราเนี่ยมีความสามารถพิเศษหลายอย่าง เช่นความสามารถในการคิด จินตนาการ อย่างซับซ้อนพิสดาร เรามีมือ มีนิ้วนะที่ ทำงานนานาชนิดได้อย่างละเอียด สามารถจะจับ สามารถจะสร้างเครื่องไม้เครื่องมือ หรือว่าผลิตงานศิลปะ นะดนตรี วาดรูป ทำให้มนุษย์เรานี่ มี ความเจริญ ชนิดที่สัตว์ ทั้งหลายเทียบไม่ได้ แต่มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะที่ ผู้คนมักจะมองข้าม อาจจะเพราะว่าเห็นว่ามันธรรมดา นั่นคือการเดินนะ โดยเฉพาะเดินด้วยขาสองข้าง สัตว์นี่ทำได้ยากนะ เดินสองข้างอาจจะมีหมาบางตัวทำได้ หรืออาจจะมีนกเพนกวินบางชนิดทำได้แต่ก็ทำได้ไม่นาน แต่มนุษย์เรานี่เดินกันเป็นปกติ ในการเดินนี่สำคัญนะ มันทำให้ มนุษย์เราเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรมา หากิน ได้สะดวก เข้าป่าล่าสัตว์เก็บหาของกิน ได้ง่าย รวมทั้ง ไปไร่ไปนาทำมาหากิน ช่วยต่ออายุเลี้ยงเผ่าพันธุ์ให้สืบ เนื่องมายาวนาน รวมทั้งหนีภัยอันตรายด้วยนะเวลา ฝนแรงก็อพยพกัน จนกระทั่งเรา มนุษย์เรานี่ กระจายอยู่ทุกทวีปเลย แม้ว่าถิ่นกำเนิดจะอยู่ที่แอฟริกา แต่ว่าไปไกลนะ ไม่ว่า มุมไหนของโลกนี้ก็มีมนุษย์อยู่ที่นั่นเพราะการเดิน เพราะการอพยพ เพราะการเสี่ยงโชคแสวงหา โชค และเดี๋ยวนี้เนี่ยยิ่ง สังคมปัจจุบันด้วยแล้วเนี่ย แม้เราจะมีเทคโนโลยีมี เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องยนต์ต่างๆนานาชนิดนะเช่นรถยนต์ รถไฟฟ้า ที่มาทดแทนการเดิน แต่สิ่งหนึ่งที่มาทดแทนไม่ได้คือ สุขภาพของคนเรานะ ไอ้การเดินเนี่ยมัน โดยเฉพาะคนยุคนี้นะมันช่วยป้องกันโรคนานาชนิดได้เลย โรคหัวใจ นะโรคปอด ตอนนี้ก็เพราะว่าเนี่ยแม้กระทั่งโรคความจำเสื่อมเนี่ย การเดินนี่ก็ช่วย ป้องกันหรือช่วยทำให้เกิดช้าลงนะ เพราะว่ามันมีผลต่อสมองมากนะเวลาเราเดินรวมทั้งวิ่งด้วย และตอนนี้เนี่ยเขาพบว่า แม้กระทั่งมะเร็งเนี่ยนะ การเดินเนี่ยก็มีส่วนในการลด โอกาสที่จะเป็นมะเร็งสำหรับคนในยุคนี้ได้มากเลย เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย มันมีการเปิดเผย การวิจัย ที่ สถาบันมะเร็งนะของอังกฤษ แล้วก็มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเนี่ยเขาได้ ทำการศึกษา เก็บข้อมูลจากคนนี่ตั้ง 85,000 คน ไล่เขาได้ลองเดินกันดู นะ เดิน น้อยก็มีเดินมากก็มี โดยมีนาฬิกานะ จับระยะทางที่เดินด้วย เขาให้ เดินกันเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ย7 วัน แล้วก็ได้ข้อสรุปแบบนี้ว่า คนที่เดิน 5,900 นะต่อวันเนี่ย มีโอกาส ที่จะเป็นมะเร็งน้อยลงเมื่อเทียบกับคนที่ไม่เดิน แล้วคนที่เดินวันละ 7,900 เนี่ย ลดโอกาสที่จะเป็นมะเร็ง ถึง 11% เมื่อเทียบกับคนที่เดิน 5,900 เดิน 5,900 นี่ก็ช่วยลดอยู่แล้วนะแต่ถ้าเดิน 7,900 นี่มันลดยิ่งกว่านั้นลดไป 11% เมื่อเทียบกับคนที่เดิน 5,900 แล้วคนที่เดิน 9,900 ต่อวันเนี่ย ลดโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเนี่ย 16% เมื่อเทียบกับคนที่เดิน 5,900 แล้วมะเร็งที่ว่านี่นะก็เป็นมะเร็งที่คนเป็นกันเยอะนะเช่นมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งหลอดอาหารมะเร็งปอด มะเร็งตับมะเร็งไต มะเร็งเต้านม นะ มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ อันนี้ก็เป็น จะเรียกว่าข่าวดีก็ได้สำหรับคนที่ไม่อยากเป็นมะเร็ง แต่ว่าอาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่ไม่ชอบเดิน เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากที่ทำให้คนเราเนี่ย เดินน้อยลงหรือขี้เกียจมากขึ้น จำนวนก้าวที่เขาว่าเนี่ยนะ มันไม่ใช่เดินครั้งเดียวนะ หมายถึงเดิน สะสมตลอดทั้งวัน นะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มี เวลาจะเดินยาวๆเนี่ย 5,900 นี่มันก็ประมาณสัก 2-3 กิโลได้อาจจะไม่มีเวลาเดิน ยาว รวดเดียวขนาดนั้นเนี่ยแต่ถ้าเดินสะสมตลอดทั้งวันเนี่ย มันไม่ยากเลยนะที่จะเดินให้ได้ครบ 7,900 หรือว่า 9,900 เพียงแต่ว่าเรานะต้อง จัดชีวิตเราให้ดีขึ้น แทนที่จะเดินไปปากซอยแทนที่จะนั่งรถไปปากซอยแล้วก็เดิน แทนที่จะเดินแทนที่จะนั่งรถไปสถานีรถไฟเราก็เดินเอา รวมทั้งแทนที่จะใช้ลิฟต์ หรือว่า ใช้บันไดเลื่อนแล้วก็ขึ้นบันไดเอา ไอ้พวกนี้เนี่ยมัน มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นนะ แต่เดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยรักสบาย ขนาด ใช้บันไดเลื่อนเนี่ย ก็สังเกตนะ หรือใช้ทางเลื่อนเนี่ย บางคนก็เดินบางคนก็ยืนแช่เนี่ยบนบันไดเลื่อน แทนที่จะ เดิน นะ ขณะที่อยู่บน ทางเลื่อนหรือสะพานเลื่อนเนี่ย บางทีแค่ ขึ้นไปชั้นสองชั้นเดียวเนี่ยก็ขึ้นลิฟต์แล้ว แทนที่จะเดินขึ้นบันได นี่เราฝึกเป็นนิสัยได้นะ อาจจะเริ่มต้นจากการลงด้วย แทนที่จะลงด้วยลิฟต์ก็เดิน ลงบันได จะเป็น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้นนี่มันก็ดีทั้งนั้น ถ้าเราทำให้เป็น นิสัยนะให้กลายเป็น ชีวิตประจำวันนี่มันกลายเป็นเรื่องง่าย โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาเนี่ยนะ ลองนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบเดินลอง ตั้ง เรียกว่าความตั้งใจนะ อธิษฐานก็ได้ อธิบายไปแล้วอธิษฐานคืออะไร อธิษฐานในพรรษานี้เนี่ยเราจะเดินให้ได้นะวันละ 5,900 7,900 9,900 หรือ 19,000 ก็ตาม เดี๋ยวนี้มันมีนาฬิกาที่วัด จำนวนก้าวได้นะ หรือที่จริงก็ ไม่ต้องมีก็ได้นะแค่กะเอา นะเช่นเดินจาก ศาลาเนี่ยไปหอไตรเนี่ย เดินไปกลับนี่มันก็ ครึ่งกิโลแล้ว นะถ้าเดิน2ครั้ง ทำวัดเช้าวัดเย็นก็อย่างน้อยก็1กิโล เราตั้งเป็นนะ ความตั้งใจเลยนะว่าเนี่ยในพรรษาเนี่ยเราจะเดินให้ได้วันละ 5,000 7,000 9,900 ถ้าวันไหนเดินไม่ครบ วันรุ่งขึ้นก็เดินชดเชยเพิ่มไปอีก อันนี้มันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายและมีประโยชน์ต่อจิตใจเรานะเพราะว่า บางทีความขี้เกียจเนี่ยมันช่วยมันเหนี่ยวรั้งไม่ให้เราอยากจะเดิน ไอ้การที่จะเดินให้ได้ 5,900 7,900 9,900 หรือ 19,000 มันต้องใช้ความตั้งใจ ต้องใช้กำลังใจนะใหม่ๆมันก็ทำให้กำลังใจเราเข้มทำให้ใจเรามีความเข้มแข็งในการต่อสู้กับกิเลส ใหม่ๆก็ต่อสู้กับความเกียจคร้านก่อน ต่อสู้กับความรักสบายต่อไปมันก็จะต่อสู้กับโลภะโทสะได้ง่าย นะ อันนี้เป็นวิธีการนะปฏิบัติทำง่ายๆ บางคนอาจจะบอกว่าไม่มีเวลานั่งสมาธิ หรือว่านั่งแล้วก็งุนง่าน แต่ว่าเดินเนี่ยนะมันเป็นการปฏิบัติธรรมที่ดี ออกกำลังกายและเติมกำลังใจด้วย แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ของเราในที่สุด ในรายงานนี้ก็ไม่ได้บอกนะว่าต้องเดินนานเท่าไหร่นะ จึงจะลดโอกาสที่จะเป็นมะเร็ง เท่านั้นเท่านี้ได้นะแต่ ถ้าเริ่มเดินแต่ตอนนี้นี่นะเชื่อว่ามันก็จะเกิดผล ดีมากมายไม่ใช่แค่ลดโอกาสในการเป็นมะเร็งแต่ลดโอกาสการเป็นโรคหัวใจความจำเสื่อมแล้วก็ทำให้ปอดแข็งแรงด้วย รวมทั้งกล้ามเนื้อก็จะดีขึ้น นะไม่ใช่ว่าพอแก่ตัวลงแล้ว กล้ามเนื้อมันก็ค่อยฟีบค่อยๆเหี่ยว นะจนกระทั่งเดินลำบากอันนี้ก็สร้างปัญหาให้กับคนในวัยชรามาก เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทมนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจัง ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสิบประการคืออายุวันนะสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ อานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ